สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับมาสเตอร์นิพนธ์นพรัตน์หรือมาสเตอร์ต้น ในรายวิชาประวัติวรรณคดีไทย 1 วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องลิลิตโองการแช่งน้ำ จะมีเนื้อหาอย่างไรนั้น เรามาดูกันเลยครับ ลิลิตโองการแช่งน้ำ เป็นวรรณคดีที่ใช้ในการประกอบพิธีสาบานตนของข้าราชการ ซึ่งเรียกว่าพระราชพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยา หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า พระราชพิธีศรีสัจจปานการ เป็นการดื่มน้ำที่แทงด้วยพระศรราชศัสตราสาบานตน เพื่อแสดงความซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ ต่อมานะครับ เราจะมาทราบถึงความหมายของพระราชพิธีศรีสัจจปานการ ศรีหมายถึงดีงาม มงคล สัจจะหมายถึงความซื่อตรงไม่กลับเป็นอย่างอื่น ปานะหมายถึงเครื่องดื่ม น้ำสำหรับดื่ม กาละหมายถึงเวลา กาลเวลา ศรีสัจจปานการจึงหมายถึง เวลามงคลแห่งการดื่มน้ำ แสดงความซื่อตรง เป็นพระราชพิธีสำคัญในการปกครอง เป็นพระราชพิธีมงคลแห่งความสัตย์ที่ใช้น้ำเป็นเครื่องกำหนด ในเรื่องลิลิตโองการแช่งน้ำนั้น ต้นฉบับเดิมที่เหลืออยู่เขียนด้วยอักษรขอม ข้อความที่เพิ่มขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 ตามหลักฐาน ซึ่งรัชกาลที่ 5 ทรงยืนยันไว้ในพระราชพิธี 12 เดือนคือ แทงพระศรปารายวาส อัคคนิวาส และพรหมาสตร์ หนังสือเรื่องนี้นับเป็นวรรณคดีเรื่องเอกของไทย ที่แต่งเป็นร้อยกรองอย่างสมบูรณ์แบบ มีชื่อเรียกแต่เดิมว่า โองการแช่งน้ำบ้าง ประกาศแช่งน้ำโคลงห้าบ้าง ต้นฉบับที่ถอดเป็นอักษรไทย จัดวรรคตอนคำประพันธ์ไว้อย่างค่อนข้างสับสน ซึ่งในสมัยรัชกาลที่ 6 ทรงสอบทาน และทรงพระราชวินิจฉัยเรียบเรียงวรรคตอนขึ้นใหม่ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงสันนิษฐานว่าอาจแต่งในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 หรือพระเจ้าอู่ทอง ผู้แต่งคงจะเป็นผู้รู้พิธีพราหมณ์ และรู้วิธีการแต่งคำประพันธ์ของไทยเป็นอย่างดี ในรัชกาลนี้ได้รับวัฒนธรรมขอมและพราหมณ์เป็นอันมาก ภาษาไทยจึงเริ่มมีคำเขมรเข้ามาปะปนขึ้นมาก มีการประกอบพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยา หรือพิธีศรีสัจจปานการตามแบบเขมร ซึ่งถ่ายทอดมาจากพราหมณ์อีกต่อหนึ่ง สำหรับจุดมุ่งหมายในการแต่งเรื่องนี้คือ เพื่อใช้อ่านในพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยา หรือพิธีศรีสัจจปานการ ซึ่งกระทำมาตั้งแต่รัชกาลสมเด็จพระเจ้าอู่ทองสืบต่อกันมา จนเลิกไปเมื่อประเทศไทยเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตยในพุทธศักราช 2475 ส่วนต่อมานะครับ ลักษณะคำประพันธ์ มีลักษณะเป็นลิลิตคือ มีร่ายกับโคลงสลับกัน ร่ายเป็นร่ายดั้นโบราณ ส่วนโคลงเป็นโคลงห้า ถ้อยคำที่ใช้ส่วนมากเป็นคำไทยโบราณ นอกจากนี้มีคำเขมร และบาลีสันสกฤตปนอยู่ด้วย เนื้อเรื่องเริ่มต้นด้วยร่ายดั้นโบราณ3บท สรรเสริญพระนารายณ์ พระอิศวร พระพรหมตามลำดับ ต่อจากนั้นบรรยายด้วยโคลงห้าและร่ายดั้นโบราณสลับกัน กล่าวถึงไฟไหม้โลก และพระพรหมสร้างโลกใหม่ การเกิดมนุษย์ พระอาทิตย์ พระจันทร์ การกำหนดวัน เดือน ปี และเริ่มมีพระราชาธิบดี ต่อมากล่าวอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้มาลงโทษต่อผู้คิดคดกบฏต่อพระเจ้าแผ่นดิน ส่วนผู้ที่ซื่อสัตย์จงรักภักดี ขอให้มีความสุขมีลาภยศ ตอนจบนะครับ เป็นร่ายยอพระเกียรติพระเจ้าแผ่นดิน ส่วนต่อมาคุณค่าของเรื่องลิลิตโองการแช่งน้ำได้แก่ 1. คุณค่าด้านความเชื่อ สะท้อนให้เห็นความเชื่อของคนไทยที่ผสมผสานระหว่างศาสนาพุทธ ศาสนาพราหมณ์ และความเชื่อเรื่องผีในสังคมไทย 2. คุณค่าด้านภาษา แต่งโดยแทรกภาษาเขมร และภาษาบาลีสันสกฤต ใช้ถ้อยคำสำนวนที่เข้าใจยาก และเป็นคำห้วนหนักแน่น เพื่อให้เกิดความน่าเคารพยำเกรง ความพรรณนาบางตอนละเอียดละออ 3. คุณค่าด้านวัฒนธรรม แสดงให้เห็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของไทย ในการดื่มน้ำในพระราชพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยา เป็นพิธีที่สืบเนื่องมาตั้งแต่สมเด็จพระรามาธิบดีที่1หรือพระเจ้าอู่ทองนั่นเองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเนื้อหาเรื่องลิลิตโองการแช่งน้ำไม่ยากเลยใช่ไหมครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ